อย่าเพิ่งถ่ายเอาไหม
อะไรอ่ะ
ยังไม่เปิดออกเลย
ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องไพศาลนครนำซิ่งนะครับ ตอนนี้ผมมาติดตามชีวิตที่อยู่บนเรือนะครับ แล้วก็หลังพวงมาลัย ของเรือครับ เรือลากจูง คล้ายๆกับเรือที่ ล่มจมแล้วมีผู้เสียชีวิต หนึ่งคนนะครับ โอ้โหชัดเจนมากครับแล้วก็มีกล้องส่องทางไกลนะครับ ผมส่องไอ้บริเวณโอ้โห พี่น้องครับ ผมส่องเห็นในอาคารโรงเรียนเลยครับ ครับ อือหือ พอแต่เขาเอามาแหละ เดี๋ยว มันไม่ได้อ่ะมัน มันไม่ได้ ไอ้เลนเลนกล้องตัวนี้ อ๋อเออว่ะเออ ดูสิครับพี่น้อง ผมซูมไอ้หลังคาโรงเรียนนี้ได้ครับ ดูสิครับ โอ้โหของแท้ ของแท้ครับ กล้องของแท้ครับที่สามารถซูม ซูมได้ครับ ชัดแจ๋วมากครับดูบนเรือครับ สาธุหลวงพ่อให้ปลอดภัยนะครับ ครับโอ้โหโตเลยโอ้โห นะครับ นี่คือที่ที่นอนของ ของคนขับเรือครับประมาณนี้ครับ ของคนขับเรือครับ ตามติดชีวิตคนอยู่บนเรือครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้โห นี่ครับมันต้องปีนไปอย่างนี้เลยใช่ไหม ครับผมต้องปีนก่อนนะครับ
กินปลาเค็ม
เนาะ นี่คือ เอ่อ ที่อยู่บนท้องเรือนะครับอืมอืม นี่ครับชีวิต คนบนท้องเรือนี่ครับเสาอากาศวิทยุครับ โอ้ นี่เลย อ๋อ สวยงามมากครับ ดูข้างในได้ครับทะเลครับครับ ตอนนี้ผมได้เห็นทะเลแล้วครับ มาแล้วครับเรือหางยาวครับ หางสั้นก็มีครับ ดูอย่างนี้มานั่งตั้งนานดีกว่าโอ้
แร่ผู้อะไร
แร่ฟัวรายไหม นี่ครับ ตอนนี้มี
บ้าน เรือนะ ไปแม็กนะ
เพื่อไม่กล้าหรอก ใครจะไปกล้า เดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายคลิปตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงไป นะครับ ผมขึ้นมาเจอจังหวะนี้พอดีเลยนะครับ เรือครับเรือกำลังแข่งกันครับ นะครับ นี่คือเรือครับ เรือหางสั้นครับแต่ เขาขับด้วยความเร็วครับ เขาขับด้วยความเร็วครับโอ้โห น่าจะเป็นชาวบ้านที่ไปหาปลานะครับ ดูครับ น่าจะทดสอบเครื่องแข่งกันนะครับดูครับ เออ เรือฝั่งนี้เป็นเรือขนส่ง ยาสีฟันนะครับเนี่ยนี่เป็นยาสีฟันนะครับพี่น้อง นะครับ ส่วนเรือนี้เป็นเรือลากจูง ที่กำลังทำเป็นข่าวที่ เรือล่ม เรือลำนั้นเป็นเรือเล็กลำเล็กกว่าลำนี้ ลำนี้ลำใหญ่กว่านะครับ อุปกรณ์เสาวิทยุอะไรต่างๆมีครบครันนะครับโอ้โห อ๋อ แล้วก็ขึ้นมาบนนี้ก็เห็นการทำงานของบริษัท นะครับของโรงงาน นะครับ ของโรงงานที่เขา ตั้งหลักทำงาน น่าจะทำงานกัน ไม่มีวันหยุดหรือเปล่า หรือไม่ก็รอเป็นวันอาทิตย์ครับน่าจะเป็นวันหยุดนะครับ ผมอยู่บนเรือนะครับบนเรือสุดๆชั้นดาดฟ้าสุดเลยครับตอนนี้ ดูระดับแม่น้ำครับดูครับ บางคนคิดว่าผมใช้ โดรโดรนถ่ายมันไม่ใช่นะครับ อันนี้นะครับคือภาพมุมสูงครับ ที่อยู่บนเรือนะครับหรือ ตอนนี้ผมถ่ายเห็นนก นกบินนะครับ ครับ รอบๆครับ นี่คือบริเวณรอบๆครับ บริเวณรอบๆรอบๆพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นเขตอ่า เป็นเขตมหาชัยนะครับ เป็นเขตมหาชัย ตำแหน่งที่ผมอยู่เป็นบริษัทอ่า อะไรวะ ซีพอร์ต ซีพอร์ตเวย์ครับ นะครับ ใครไม่เคยเข้ามาก็ลงมากันนะครับผมก็จะเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ